นี่แพนเค้กครับ ดูนะ ต้องถ่ายไวๆเพราะเขาเปิดเพลงนะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าเนาะ ดูครับ อันนี้เขากำลังแบบวาดเป็นตัวการ์ตูนเนาะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ นามอเราอยู่ที่งานเกษตรแฟร์มอครับ หาดใหญ่ นะ ลงใต้มา เที่ยวงานเกษตรแฟร์ครับ ดูครับ บรรยากาศในงานก็นี่ครับ พามาดู ร้านที่เป็นแพนเค้กวาดเป็นตัวการ์ตูนครับ นอกจากเขียนเป็นชื่อก็ได้
เอาทำอะไรดีคะ
โอ้ทำได้ทุกอย่าง
ทำคำว่าโสดและการโสดมากค่ะ
เออนี่คำว่าโสดทุกคน นี่ครับ
แม่ค้าโสดค่ะโสดมาก
โอ้แม่ค้าโสดถึงโสดมากด้วย นอกจากเค้กเป็นตัวการ์ตูนแล้วครับ คนทำแม่ค้าก็เป็นตัวการ์ตูนเลยนะเนี่ยคอสเพลย์เลยนี่ดูครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวจะไปดูครับว่ามันเป็นรูปยังไงกันบ้างนะทุกคนนะ
ทางโน้นเลยค่ะ
นี่ดูครับ ดูครับ นี่ดูครับ โอ้ ดูครับ ดูครับแม่ค้าร้านนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่
มีลายคิตตี้ค่ะตอนนี้แล้วก็มี กระต่าย
โอ้ยนี่ครับเขาลงแป้งแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างเนาะ นี่ครับ แม่ค้าเปิดเพลงให้เต็มที่เลยครับทุกคน นี่ โอเค ถ้าเสียงเบานี้ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ถ่ายให้ดูกัน ว่าเดี๋ยวเพลงเข้านะครับ เสียงมันจะติดลิขสิทธิ์นะ นี่ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้โห ไอ้นี่คำว่าโสดครับทุกคน อืม
Feel the weight of the world on my shoulder as I'm shown by the media. Negative images is the main criteria. Infecting the young ones faster than bacteria. Kids wanna act like what they